มานี่
บ่มีเด้อนะ
ไปอีก
เอาให้ให้มองนี้ให้มันติด
ไปบ่มาได้
เอาเลยเขาสิลบล่ะเอาย่านถ้าบ่มีมุ่นเลย
ตัวบางมันติด
มันก็สิบาทมาแล้ว
ติดเบิด
เออโอ้มัน
แขนได้บ่แขนย่อบ่ได้เลย
อุ้ยมันคือที่ย่ออะไรกับบาท ให้ที่ย่อขึ้น
ให้บ่กินเนี่ย ถุงนี่แล้วบ่หอยแกไปสองคนอยู่เด้
เอากะละมังตรงไว้น้ำ
จังหวัดแต่เช้าแม่สองคนยกไปนี่
จอห้วยคอยจับนี่นี่นะนี่ มันบ่มีหมองจับมัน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 สิรุดมือเออต้องให้จบเออ นี่เขาได้
ขออ่อนแห้งกว่าเยอะนี่ มีแผนกของเจ้าของเลย
อันนี้เนาะอันนี้เนาะ
เพิ่นจะมาซ้ำมาอีกอยู่เนาะ ยกดึงไปให้มา
ก็วางเมียนมือนั่นเอง
เฮ็ดคือเพิ่นน่ะหน้าบ่ อ๋อ ดึงไปเนี่ยมันดึงตรงนี้
เดี๋ยวมาถือว่ามือเดี๋ยวบ้าน
เออเอาออกให้ก่อนเออกูออกก่อนตัวนี้ โอ้ ปล่อยมันได้ก็ยังคง
ไผ
แบ่ง มีดได้มีด มีดมีหลายอยู่
นี่ได้มองเพียนบ่นี่
โคนโคนโคนก่อน ใกล้กับบรรยายขั้นตอนนี้ดิโคนนะครับ เดี๋ยวเขาไปตัดต่อ
เนี่ย จัก ทางนี้บ่จัก
นี่ เจ้ากินนั่น อีว่างมันตัวเจ้ากิน
เต้าอะครับ
อีว่างมันตูนมันตัว
เออมันก็สิค่อยเป็นไปล่ะ
เอาอยู่บ่ล่ะ
บ่
สงครามบ่ทันจบ รูปลายเว้ย
มันหยาบนะเว้ย
กินเหล้าร่องย่านให้เป็นร่องยากอีก
ได้บอกได้เสือปลายกูแบ่งประเดิมเสือ
แม่นนี่บ่มัน
เออนี่ล่ะ หยาบ
จับได้
คือมันทำบ่ยากมันยำบ่ขาด
บ่มันหยาบบ่
ซอยซอยบานซอยบาน
มันหยาบคือระหว่าง ถามข้างในมัน
ไม่หยาบหรอกควยน้อย
ไว้หน่อยไว้หน่อยบ่หยาบหรอก
โอ้คณะครับมาจำด้วย เฮ้ยมันหนาเกียงโอ้ยมันบ่ไรดอกเกียงนี่เกียงตัวนี้บ่เป็นตา
ข่าวมาอยู่ป่ะ
จำเจียวเอ้ยคือใส่กับหัวไรแม่
เออเราเราเขาเป็นคนเมียนเราว่าย่านเดียว
มันเสียลงเองบัด
คนสร้างมันโดดขาหลังกันบ่ละสองปาดลุ่มกันโดด
โอ้ยถือนะเกี่ยวผมถือกูสิเปิดน้ำกูเปิดน้ำฉันเปิดนะขยันที่ถือเราหันเปิด ฝนหินเลยตี้
หอยไปตองคือคูมาขนาดนั้น
ค่อยเก็บเอาค่อยเก็บเอาค่อยเก็บเอาค่อยๆเนาะ
เขามาไป
นั่นก็บ่แซ่บบ่บ่ขาดอ่ะ
เป็นหนึ่งในวิชาเรียนเนี่ยบ่ครูแบงค์นี่ได้ลองเบิดแม่นบ่เนี่ย
คู่คู่คู่นี่
เอาไปฝาด
หัววังใส่ด้วย
หลังนี่นะ
โอ้ยมันเสียรสชาติ
อ่ะดึงไปเนี่ย
นี่นี่เนาะ
โอ้ตับมันอยู่ส่วนหน้าเนาะ
เอาได้ เขาปั่นเอาหนามหมอพอยังพอยังดำเอาว่ะพอยังดำเราเอาดีเลยนะ
คันเอามีดมานี่เมื่อย
ราคาคนแล้วแล้วปั่นเอาได้หนามป่นพอยังดำ
บ่
จะไปใส่น้ำใส่ตุ่มมันแล้ว
ต้นต้น
เหลือเหลือเอ็นเดียวนึง
บ่
เอาไปไปถือของว่ามันคูหรอ
นี่
ลากลากไปโลดลากไป
เนี่ย
เอาไปหยอดนี่แหละจังหน่อยนะ
เอาให้ปักกินจุไปเอาใส่เอา
เป็นไงเขามาใกล้ๆเขามาใกล้
โอ้ยว่ายืนดูว่าเจ้าได้ทุกคน
เมื่อน้ำกันเนี่ยไปมาถึง
เอาปั่นกันได้
เออจังหวะนะเสียงไป
ตอนหน่อยๆเนี่ยจับมันไงตอนบาง
ๆครับโอมเลยครับเป็นน้ำขอบคุณครับ
เอาอยู่ว่าคันหน้าเพิ่ง เนี่ยเปลี่ยนพันธุ์พุ่งเอาไปให้ทีมงานจีพุ่ง
ๆคุณเอาไปคุณกี
ทีมงานดังไฟอยู่กลางอยู่เสียง
เอา
เดี๋ยวจะให้
ตามจับสะๆเออ
สั้นออกเลยเนาะล่างอยู่วะ
อย่าแต่
เนี่ยนี่คุณเอกไงบ่นี่
เป็นสามสิบกี เอาขานี่ลงไปซะก่อน
สามสิบ
กระเพาะ
มันอยากขาหลัง
กระเพาะจริงคือกระเพาะ
เนื้อเนื้อโต๊ะเอาแต่ได้เออขึ้นจ่อ
ตัวนี่สามสิบกีบ
ตานี้มันยังสิขึ้น
คือกระเพาะที่สี่มาดิ โอ้ก่อนเด้อ
ภาษา
บ่ได้เอามาให้เลยตัวนั้น
เดี๋ยวกลับอยู่ได้ภาษา
ผมมันหลายเกียบบ่ครับหรือว่าสามสิบกีบ
ย่านกายอยู่
ย่านกายเนาะครับ
ย่านกายอยู่เด้อ
กายอยู่
มาเขาเอิ่นสามสิบคือสิไก่
อ้าวเขานับไกลสิเนาะ บางทีบางนับไม่บอกไม่ได้
เนาะคือเพราะว่าสี่สิบเนาะร้อยแปดสิบ
หกสิบกีบ
ว่าอันคนมันยัดเธอเรียกกันขางว่าน้อยมันมีอยู่สามสิบ
โอ้
กันเลยเลยบ่นับอีก
ไอ้เสื้อเหรอได้นี่แม่นบ่ตัวใหญ่ตัวน้อยนี่มีเกียบบ่เท่ากันบ่นี่
แม่นครับ
โอ้
แล้วเดี๋ยวผมมีใครเคยนับอยู่หรอกเสื้อนี่เวลาบักแก้วหรอมันเห็นปลาเธอเรียกกันแล้วนับเบิ่งเลยสามสิบ
โอ้ก็เรียกว่าสามสิบเกียบ
หลังหัวน้ำ
เสื้อก็ได้นี่พ่อบ่จักนะ <laughs> บ่จังได๋ก็เสื้อตัวเนี้ยพ่อบ่จักแนะนำดีละ
เสียเสีย
นี่ครับเสือเออเออเนี่ยก็เออกะเพรา กะเพราอ่อน
เผา
เออกะเพรา
เผาก็ได้เสียก็ดี
อืม
จังแม่น
โอ้สมพรเขาเอิ่นเสือยำกับบ่ลง
เลือดเอา เตะเขากูเนี่ย
ตัดเอาได้ก่อน กันไปทางไหน
ผู้หนึงก็ดีแต่พูดผู้หนึงคิดแล้วทำมันว่าเว้ยสโลแกนก็จะฆ่ากันเพราะโลกเกิด
คิดใหญ่ทำเป็น
เออคิดใหญ่ทำเป็นผู้หนึงผู้หนึงก็ดีแต่พูด
ผู้นึงกันดีแต่คิด
เออดีแต่คิด
ก็ได้บ่ได้ไปเซ็มาแต่จักเทื่อ
มักมัดโตสโลแกนก็ฆ่ากันเพราะโลกเว้ย
ที่ปาด
แต่พ่อเสีย
มาเทศตัวเนาะว่ะ เอาจังให้ใหม่
บัวจังได้
โอ้น้องเสือก็เฮ็ดอยู่บ้านเฮานี่ติซั่นครับ
มันเมาเนื้ออยู่
อืม
นี่ตัวนึงเนาะ
อยู่นี่แล้วผม
ไปว่าเจ้าได้กินเจ้าได้แถวนี่
โอ้ต่อเขียนน้องเสือกมันบ่แถวนี่
เสือกได้นี่
โอ้
จังว่าสิได้เก็บค่าที่อยู่หลายอยู่
ท่านว่ากันดีร่างเจ้าขายหน่อยเนี่ย
ก็มันเปลือกก็เฮ็ดกินนี่เนาะพวกอันนี่น่าเกิน
ร่างเจ้าขายหน่อยจะเป็น
สิบเลยนะ
ไก่ด้วยที่น่ามีรถ
นะครับ
พวก
อันนี้มันเอิ้นว่าแจ่วบ่ทันมีเพียแม่นบ่นี่
ต้องว่าจะว่าหันนะ
เบียแก่เบียวัน
เออนี่กลาง
อันอันนี้เบีย
ผมดีขึ้นมากลาง
ตั้งเองบ่หรือจะให้เด็กน้อยตั้งบ่สิให้เพชรกับบักยุดใหญ่เติมมาว่าเพชรกับบักยุดจะดี
โอ้เพียแท้ๆนะครับนี่
หน่อยดอกบ่
เบียบ่ได้กลัวไปไปไอ้เบียบ่ได้แก่พุ่นละเอาละ
ใส่เบิดโลด
บ่แล้วเว้ยน้องก็
เบิดมันก็จาง
กระจาง
เอาไปใส่ตัวนั้นนำเลยเนาะ
สวนยางน่ะบ่หายคันให้เอาถนนไป
แกทีมนั้น
อีกกอง
แกทีมนั้นจะกองจะของไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันหน่อยออกก่อน
อีมันอีกกองหนึงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวที่กินอีกกองนึงกองนึงเอาไปใช้
พูดพูดพูดไปพูดไป
เนี่ยข้าหลังเห็นเป็นข้าหลัง
เออข้างหลังนี่ เออนะอีกกองหนึง เออสิบหกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งอันหน่อยก่อนอันนี้เนาะ
รับไปชนะ
อ้าว
เอาอีกเอาอีกเอาต้องเอาไปอีกครบระบบครับนี่นี่ข้าหลังบ่นี่
ได้ตอนเพียงเพียงกันแน่ กะเอากะเอา
ตามมาบ้าน
ตอนละโลละโล
ใครพูดใหญ่ใครพูดใหญ่
จองเอาเด้อเฮา
ใครพูดใหญ่
จะจับเรื่องม้วนนั่นจะพาใส่เพราะว่าสีเนื้อสีสร้างอยู่สักก่อนเนื้อ
แล้วก็บอกเขาถูก
บอกอยู่คนว่าฟันไปนำ ข้างในมันนี่บ่เป็นหยังดอก
บ่คู่กันเลยเด้ตับ
เขากลัวเป็นตาหลายแต่พูดทั้งนอก ไก่ย่างดู
จังได๋เขาก็มาสั่งคือเก่าแล้วให้ปาดไปกินก่อน
เออ
แต่ปาดแน่แซ่บเขาสั่ง
ทันทีสั่งอีกอยู่ ทันทีสั่งกองนี่คือได้หน่อยดิเพราะได้กองนี่ปาดกิน เมื่อละพูดสองโล
อันนี้หัวแตกแล้วขาเดียวนี่
เออ
พูดว่าซาปาดกินปาด
อ่า
เอามาสองอันพวกใครทำงานมาเนี่ย
ซอยใส่ถ้วยไปนิดนี่เนื้อก็ดี
เอาข้างหลังใส่กระดอกเออ ของโหเลย ชุดนั้นแถวเนาะ
แถวกลางบัดนี้
ครับ
ข้างหลังมันบาดมือได้เยอะดิ
เนี่ยทั้งหลังคมกูทั้งหน้าดิ
มีดเขาจะมีบาดมือ
อืมถ้าน้อยมีดบ่เข้าจนบาดมือ
หลังไม่บาดมือ
ขนาดทั้งสันมันบ่
เออทั้งสันมันบาดมือได้เยอะ
หาหมอผู้หญิง
เออเอาได้ครับ
ตัวนั้นตัวนั้นแพทย์เปียบ
โอ้เหี่ยวไปเอา
ทักเว้ยว่าแต่แพ้เปรียบ
อ้าว มาหิมนอกเลย
ปล่อยมันเหยียบของไว้นี่ที่ของคนหนึ่ง
ไปเฮ็ดมา
สุดท้ายก็สั่ง
โอ้สมภาพแจกมันว่ายากตอนแบ่งผวนมาเฮ็ดเนื้อแนวนี่
ได้บ่เบิดตัวอัน
อืม
ถามหากันได้บ่
ก่อนคอยทำนั่นบ่ผู้อื่นคอย เมียนเอากองเอาได้เถอะว่ะ
กองนี่อยากหน่อยแน่อยู่
เอาหาแน่หน่อยเด้อสนะ มีโทษอยู่บ่มีเห็นบ่จะโทษ เดี๋ยวมัน
เอาของนั่นมา
คือว่านี่คือคือ
สลับ เอาเอาเอาเนี่ยเครื่องก่อนเอาเนี่ย ไฟละ
โอ้ย
ไฟละ
ถุงกอง ไปเอาถุงมาเนี่ยคนหอยมาหันนะหน้าบ้านนะ
สองเขาออกเครื่องนึง
ถุงมันหายเดือดหายเดือด
แปดด้วยนี่
แปดตัวนี้
แปดค่าเครื่องก่อนค่าเครื่องค่า
สอง
ค่าเครื่องเขา
สองสามสี่ห้าหกบ่ได้
หัวตรงผ้านี่ก้อนหนึ่งผ้านี่ก้อนหนึ่งหัวปาดที่
นี่ดิ
เก็บเก็บเขานั่นบ่ ทำไม่แปดเป็นเดือนเก่า
ผ้ากลางตัวนั้นบาด
เครื่องเครื่องก่อน
โอ้ถึกหมูกุยเนาะครับบ่แม่นพกหวีเนาะตอนนี้พกเหี่ยว ว้าย
ลืมค้างลืมค้างกูแบ่งว่าลืมค้าง
น้ำพ่นนี่
เออมันมันเกือบแล้ว
กูแบ่งสีบีบน้ำพ่นให้กิน
สันยังอยู่
เอ๊ะ
ยังอยู่
ปากไว้สีบีบน้ำพ่นเคยเจ้าอยู่พี่ยังมาเคยเจ้าอยู่พี่ยังมา
บ่ตัวงามเอานี่ก็ไปเติมมีอยู่นี่ตัวใดเอ
เออเอาลองเอาไว้น้ำ
ตัวผ้าปลาตัวนั้นไปเติมตัวมันบ่งามนะเออไปก็เติม
เลือดเที่ยงเพราะนั่นเอา
เอาไปโลดเอาไปโลดเดี๋ยวให้
มาเด้อบ่ครับนี่
บอกว่าบ่บ่คนหาเขาลงจะพามัด ต้องสั่งหาลูกเครื่องจังมันก่อน
ห้าโลครึ่งบ่ครับ โอ้คือสุดยอดนะ แม่นความลุงหมายว่าอีหลีเนาะ
ปลาตัว ฟังเด้อ พ่อหาลูกเครื่องตั้งอีกคนหาขีด
โอ้
แม่นเด้อ ตั้งผู้ละหาเนาะตั้งผู้ละหา ยายตั้งสรุปยังไงตั้ง
เห็นแล้วเนาะบ่เห็นสิหมอด
เห็นอยู่ไสบ่นี่
นี่แหละอยู่นี่แหละ
โอ้
เลยห้องขึ้นไปนี่ กุญแจยังมาหลุดหลุด
ปาดออก
ใช่ตัวพุ่งใหญ่เอาตะเกียบเอาตะของของใส่ใส่เบรกใส่ยังไม่ดี
มันบ่เคยรู้
เอามาคือหลุดสัตว์ โอ้
ไอ้จ้อย
เขาได้ยินสูงกว่าเราเห็นว่า
จะหน่อยจะหน่อย
เออฟังซะ ฮะ เออมีเรื่อง เจ้าของเจ้าไว้
มาโน่น มา มันจะแยกไปไหนยังไงหลายผลได้ยี่บ่ ถ้ามันได้หาเอาโลดไทยได้หาลูก
คือหัวหนัง
อ่า
ที่หก